สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเบิดสมองสุวรรณเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเหมียวคือเก่าคือเดิมเนาะทุกคนหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปตั้งแต่เกือบได้สิบมื้อเนาะทุกคนสิบมื้อพอดีตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตั้งแต่วันที่สามสิบโทรศัพท์ โทรศัพท์เปิดบ่ได้โทรศัพท์หน้าจอมืดทุกคนโทรศัพท์หน้าจอมืดเป็นเส้นสองขีดอยู่ในอันหน้าจอเทิงๆมันหั้นนะ แล้วบัดทีนี้นะก็เอาไปซ่อมเอาไปซ่อมอยู่ร้าน ร้านซ่อมหั้นแหละ แล้วบัดทีนี้เขาเจ้าก็บอกว่า อ่า บ่ยากดอกจั่งซี้นะเราก็เลยไปว่าเออซ่อมได้อยู่ซ่อมได้ก็เลยเอาไปในร้านซ่อม หลังจากเอาไปซ่อมแล้วแล้วก็บอกว่า มันต้องเปลี่ยนจอ เปลี่ยนจอมันราคาเป็นหมื่นเด้อหมื่นสาม เพราะว่าคันสิซ่อมให้ตอนนี้ก็ห้าสิบห้าสิบอาการโทรศัพท์เจ้าน่ะห้าสิบห้าสิบว่าซั่นนะ เราก็เลยตาย เว้าตอนแรกคือว่าสามพันอะไรนะบัดทีนี้คือสิว่าห้าสิบห้าสิบบัดทีนี้นะ เขาจะเอาไปแก้เบิ่งเขาจะเฮ็ดตายแล้วบ่ความคิดหั้นนะ ก็เลยโทรหาทางสะหวันนะเขต โทรหาทางสะหวันนะเขต อันอ้ายว่าซั่นนะ โทรศัพท์ข้อยมีอาการเป็นจั่งซี้จั่งซี้เจ้าสิซ่อมให้ข้อยได้บ่โอ้ยอยู่บ่ได้กินบ่เป็นเลยเด้อพี่น้องแบบ ใจเฮ็ดใจหูแบบโอ้ยอยู่บ่มีความสุขในชีวิตผู้ข้านี่ มีแต่คิดหนหวยเลยนะแบบโทรศัพท์ก็ตายอิหยังก็แบบโอ้ยจั่งซี้นะ คือมาโชคดีคือมาเฮงแท้เด้ปีนี้มาเฮงแท้วะ คือมาเฮงมาหมานแท้วะ ก็เลยอั่น ผ่านมาประมาณเกือบสิบมื้อ ตัดสินใจอะ ตายจั่งใดก็อย่ามันวะ สิเสียแพงจั่งใดก็ตัดสินใจไปร้านนี้ก่อนดีกว่า ก็เลยถามเลาว่าอ้ายอันโทรโทรศัพท์ข้อยน่ะอาการมันเป็นจั่งซี้แล้วเจ้าสิซ่อมให้ข้อยได้บ่เลาบอกซ่อมได้เลาว่า ราคาเท่าใดถามเลาสามพันห้า สามพันห้ามันก็พอฟังเนาะที่จริง iPhone มันต้องแพงเนาะทุกคน อาการ iPhone สิบสาม Pro Max จอมืดเปิดบ่จอมืดน่ะเปิดบ่ติดโทรเสียงโทรออกโทรเข้าได้เบิด เสียงโทรเข้าได้ยินเสียงข้อความเข้าได้ยินแต่ว่า บ่ บ่ได้ มันสิเป็นดับๆมืดๆดับๆมืดๆแล้วสักพักหนึ่งก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เป็นจอเขียว เออเอาไปซ่อมร้านลาวเนาะแล้วเออ เอาไปซ่อมร้านลาวหลังจากที่ซ่อมได้ก็ แป๊บเดียวชั่วโมงเดียว เอาไปร้านอื่นเจ็ดมื้อแปดมื้อเขาเจ้ายังบอกบ่ได้โอ้เราก็ แล้วเลยวะคิดนำโทรศัพท์จนนอนบ่หลับแต่ละมื้อ คิ้วว่าเท่ากันบ่บัดนี้คิ้วข้างนี้คือหนาข้างนี้คืออันบางแท้ จั่งว่าโอ้ยว่ะ เป็นกระวนกระวายพี่น้องเอ้ย เป็นอยู่บ่ม่วน ก่อนมื้อหายไปน่ะก็หายไปแบบที่แบบว่าไปสมโภชพระ ไปสมโภชพระสวดมนต์ข้ามคืนเด้อบ่ได้เที่ยวทางใดบ่ได้ไปกินไปเที่ยวอิหยังทางใดเด้อพี่น้อง ไปสมโภชพระเข้าวัดฟังธรรมพู้นได้นางก็ได้ อันนี้ใส่เสื้อสองตัวบ่แม่นหยังเดะ แต่งหน้าแล้วย้านมันคุลงใส่ มาบัดทีนี้ข้อยก็สิเฮ็ดผมแล้วเด้บัดทีนี้ สิยืดหนีบผมข้อยก่อน ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າອີຫຍັງກັບເວົ້າໄປ ມັນລອກມັນລອກຂອງຂ້ອຍແຫຼະ ເວົ້າແບບພາສາຂອງຂ້ອຍແຫຼະ ບາງຄົນກໍເຂົ້າໃຈ ບາງຄົນກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈເຈົ້າຂອງຢູ່ ບາງເທື່ອຂ້ອຍເວົ້າມາ ຄິດຮອດ เอฟ ซี ໄດ໋ ແບບບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັບ เอฟ ซี ດົນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ໄລຟ໌ສົດ ຄິດຮອດ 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 เอฟ ซี แล้วเราก็จะมาทำผมกันนะคะ ກິນນັ້ນເຜັດປາກມາໃນກິນຮ້ອນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ລະວັງລະວັງ ເພາະວ່າສີດມາແພງເນາະ ສີດມາແພງແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງລະວັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄັນເຮົາຢາກໃຫ້ມັນລົງໄວນະ ຄືເຮົາກິນນ້ຳຮ້ອນ ກິນນ້ຳອຸ່ນດູໆໃນປາກນີ້ກໍລົງໄປແວບແລ້ວບັດນີ້ ແວບແວບລົງໄປເລີຍ ໂອ້ຍເນາະ ສາເຫດທີ່ນອນເດິກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ນອນເດິກ ເປັນໂລກແບບວ່າເປັນຄົນຄຽດນະ ແບບໂທລະສັບຕາຍແລ້ວຄຽດ ຄຽດແຮງແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າເຈົ້າຂອງໜ້າແບບມັນອັນນະ ໜ້າບໍ່ຊື່ນ ແລະ <coughs> ເມື່ອຄືນນີ້ກໍນອນໜ້ອຍ ນອນນັ້ນ ນອນນັ້ນຕອນຈັກໂມງເມື່ອຄືນນີ້ ນອນຕອນຫ້າໂມງ ນອນຕອນຫ້າໂມງເຊົ້າ ກໍລົມກັບໝູ່ ລົມກັບໝູ່ຮອດຕີສອງ ບໍ່ແມ່ນລົມກັບຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວ ລົມກັບໝູ່ ພາກັນລົມກັນ ພາກັນເວົ້າກັນສອງຄົນຍັງແມ່ມອແມ່ມຢູ່ ເດິກດື່ນທ່ຽງຄືນແລ້ວກໍຍັງບໍ່ພາກັນນອນ <laughs> ເວົ້າຢູ່ມາແລບມາແລບ ຈັກເມຍເອົາຄຳເວົ້າມາແຕ່ໃສ ໄຫຼໄປຄືນ້ຳນີ້ ໝູ່ເຈົ້າບໍ່ມີໂອກາດເວົ້າ ມີແຕ່ເມຍເວົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວ ສາມມື້ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນສາມມື້ ຕັ້ງແຕ່ໂທລະສັບສ້ອມບໍ່ໄດ້ ຕັ້ງແຕ່ໂທລະສັບມັນເປີດບໍ່ຕິດ ນອນກໍບໍ່ຫຼັບມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພະວົງໜ້າພະວົງຫຼັງຢູ່ຫັ້ນ ມີແຕ່ຄວາມຄຽດ ເປັນໂລກຄຽດ ມີແຕ່ແນວແບບຕ້ອງການ ອັນ ຕ້ອງການຄົນຢູ່ຂ້າງໆແຮງແທ້ໆເດ້ ຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈວ່າ ໂອ້ ແບບມັນ ເຮົາບໍ່ມີໂທລະສັບອັນຫຼິ້ນແລ້ວ ເຮົາຮູ້ສຶກແບບເຮົາຄຽດນະ ປົກກະຕິເມຍແບບເຄີຍອັນນັ້ນເນາະ ເຄີຍຖ່າຍຄລິບ ເຄີຍຖ່າຍຫຍັງຫັ້ນນະ ເຄີຍຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງແຫຼະບໍ່ມ່ວນແລ້ວ ບາດນີ້ໂທລະສັບຕາຍແລ້ວວ່າ ຄິດວ່າໂທລະສັບມັນຊິຕາຍເລີຍ ບັດທີນີ້ນະ ໄຄແນ່ແລ້ວ ບັດທີນີ້ມີແນວເຮັດແລ້ວ <laughs> ມີແນວເຮັດແລ້ວໄຄແນ່ วันนี้ทำทรงผมมีวอลลุ่มนิดนึงนะคะ ให้ผมมีวอลลุ่มนิดนึง ເຮັດໄປມະລຸມມະລວຍພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄປແລ້ວກະຈັກງາມຫຼືຂີ້ຮ້າຍກໍບໍ່ຮູ້ แดดแดดมื้อนี้เหมียวเปิดแอร์เด้นี่เย็นก็เลยเย็นเลยบ่ร้อนแต่เรือนหลังนี้น่ะตั้งเย็น หมู่ร้อนแซวๆก็บ่ร้อนเรือนเหมียวน่ะมันเย็นมันเป็นนำอุณหภูมิอิหยังก็บ่รู้ ยามมันร้อนก็บ่ร้อนหมู่ร้อนตับแตกแซวๆก็ทางเรือนนี่ก็เย็นอยู่ มันลมมันเย็นมันโล่งมันสบายลมมันอยู่ในทุ่งนาแล้วมันเย็นว้อยๆคันยามลมนี่ก็ลมลม ตีบึ้ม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 สังกะสี สังกะสีแท็งน้ำแบบเขาเจ้าตอกบ่ได้นะ คิดย้านเด้ว่าเรือนอยู่กลางทุ่ง ย้านอันลมเอาหลังคาเรือนไป ใครแต่เฮ็ดเรือนชั้นเดียวคันแม่นเฮ็ดเรือนนั่นสองชั้นนี่ป๊าด ส่ำสิเสียสันหลัง อย่างกับพายุทอร์นาโดมา เนี่ยค่ะทรงผมเมียก็สิประมาณนี้ นี่เอาอีกก่อน ผมหล่นพี่น้องเอ้ย อันใดที่เมียวเว้าไปแล้วพี่น้องฟังบ่เข้าใจก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเหมียวหั้นเว้ากับเจ้าของก็ยังบ่รู้เรื่อง ไปเว้ากับคนอื่นก็ บ่รู้เรื่องดอก <laughs> เว้ากับเจ้าของก็ยังบ่ค่อยรู้เรื่อง เว้ากับหมู่ก็คันเว้าพื้นเจ้าของป๊าดมักเว้าพื้นเจ้าของนะบ่ได้มักเว้าพื้นคนอื่น <laughs> เว้าพื้นคนอื่นน่ะจักสิไปเว้าหยังเนาะเพราะเราบ่รู้เรื่องของเขานะเลยเว้าพื้นเจ้าของซะ บ่มีแนวเฮ็ดเว้าพื้นเจ้าของเอง เออว่ะ พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เหมียวแหน่ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เหมียวเด้อเพราะให้มันแจ้งเตือนแล้วเพราะบ่ให้ YouTube เหมียวปิดกั้น เพราะโดนๆเหมียวได้ลงคลิปเทื่อแล้วมันปิดกั้นเด้อพี่น้อง มันสิแบบบ่แสดงแบบว่าไปอั่นทางสาธารณชนเท่าใด บ่ถูกบ่ <laughs> สาธารณชนเอออิหยัง มันสิบ่ค่อยแบบแสดงอันอันนั้นเผยแพร่ทั่วไปหั้นนะสิเจาะจงสำหรับคนที่แบบติดตามอีหลีหลอหั้นอันอันนี้นะคันเราบ่ค่อยได้ลงคลิปน่ะสิเป็นแนวนี้ แค่นี้ก็พอแล้ว วอลลุ่มหน่อยๆ หิวข้าวบัดนี้ เขาเจ้าว่าอย่าสางผมตอนร้อนก็สางคือเก่า หามีเคยได้ แล้วเมียก็ชอบอันเอาผมมาจั่งซี้ จัดจั่งซี้ แล้วก็เฮ็ดผมจั่งซี้ นี่ จั่งซี้ก็ได้แหละ นี่ก็สิประมาณนี้ คันเฮ็ด คันได้เฮ็ดเป็นลอนแบบอันหนึ่งก็ได้ ลอนแบบตรงนี้หม้องหนึ่ง ตรงนี้หม้องหนึ่ง เอาไม่เอาง่ายๆซะ พอเวลาลมพัดผมแล้วก็ไปคือเก่า เวลาผมแบบเราสิมาเฮ็ดม้วนผมจั่งซี้นะ บ่ต้องสระผม คันสระผมมาเฮ็ดจั่งซี้บ่อยู่ทรงนะ อันนี้แค่เราบ่ได้ทาก็อยู่ทรง บ่ได้ต้องใส่ครีมอัน เอ้ย บ่ต้องใส่อันสเปรย์มันหั้นนะ ก็อยู่ทรง และเมียก็จะทำทรงนี้นะคะ วันนี้แต่งหน้าวันนี้ก็แบบนี้นะคะ ก็สิแต่งหน้าแบบนี้ซุมื้อซุมื้อ บ่ได้แต่งหลาย ถ้าแต่งหลายหน้าเราสิเฒ่า ก็เลยบ่แต่ง ตอนนี้เราก็เฒ่าแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็บ่ยอมรับเจ้าของว่าเราเฒ่า เราก็ยอมรับว่าเจ้าของยังงามอยู่ <laughs> คิดว่าเจ้าของยังงามอยู่ โอ้ย ส่ำนี้แล้วเฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวเหมียวก็สิปิดคลิป จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง มาบอกพี่น้องซื่อๆ คิดฮอด คิดฮอด เอฟ ซี คิดฮอดพี่น้องทั้งเบิดซุหม้องซุบ่อนหั้นแหละเนาะ มาบอกว่าเหมียวห่างหายไปโดนแล้วก็ YouTube เหมียวก็คือสิปิดกันหลายเติบ เพราะว่าบ่ได้ค่อยลงคลิป โทรศัพท์ก็หาก็ได้มา ก็มีโอกาสก็เลยมาถ่ายคลิปเว้าให้พี่น้องฟัง ก็เว้ารู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ ผู้ข้าก็เว้าเจ้าของก็บ่รู้เรื่องอีหลีทุกคน <laughs> โอเคจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่า เป็นกำลังใจให้เหมียวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะท่านผู้ชมคอยเบิ่งคอยแยงเหมียวตลอดเวลา ไปแล้วทุกคน ไปไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ก็สิพยายาม พยายามเว้าให้รู้เรื่อง <laughs> พยายามเว้าบอกเจ้าของให้รู้เรื่องน้อยหนึ่ง อืม เพราะพยายามเว้าแบบบอกให้เจ้าของแบบคิดไปทางอื่น ใจไปทางอื่น ปากเว้าไปแนวหนึ่ง ใจเว้าไปแนวหนึ่งจั่งซี้นะ แบบมันมีแนวคิดแต่นั้นแล้วเว้าผู้เดียวแล้วเราสิเว้าบ่ถูกอีหลี พี่น้องลอง ลอง อั่น ตั้งกล้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองตั้งกล้องแล้วก็สังเกตเจ้าของว่าเวลาเว้าน่ะมันสิเป็นแนวใด หากคันเราตั้งใจอีหลีน่ะได้ หึ บ่แม่น คันเราตั้ง คันเราตั้งใจมันสิ มันสิมีแนวผิดพลาด แล้วคันเราบ่ตั้งใจนี่สิไคแน่ อืม โอเคพี่น้อง ไปแล้วจ้าทุกคน สบายดี <laughs>